บริการสุ่มสัตว์เลี้ยงเริ่มต้น หนึ่ง บาท มีทุกตัวใน map Grow a Garden สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ แสดงว่าคุณกำลังเป็นตัวแบกในกลุ่มเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาแจกเทคนิคทำแต้มให้สูงสูงสำหรับคนเดียวนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีคือแพ็คดี ช่วยให้เพิ่มพื้นที่ในกระเป๋า ยี่สิบห้า ช่องยิ่งเวลสูงยิ่งได้ช่องเยอะ อย่างที่สองคือหนอนเขียว จะช่วยให้ผักของเราโตเร็วขึ้นยิ่งเวลสูงก็จะเร็วขึ้น สาธิตการฟาร์มนะครับ เก็บเก็บแต่ละครั้งจะได้เพิ่มประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย สังเกตด้านบนนะครับ จะเก็บได้ สองร้อย กว่าผลกันเลยนั้น คือ skill จากสัตว์เลี้ยงผึ้งครับ ที่บอกไปช่วงต้น ก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปฟาร์มมาทำคนเดียว ส่วนใหญ่จะมีผู้เล่นมาแจมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายกันว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าฟาร์มในคอมก็จะเร็วหน่อยนะครับ แค่กด E ค้างไว้ก็จะได้ผลไวมากๆ ในมือถือผมยังไม่รู้วิธีเก็บผลไม้ยังไงให้มันเร็วแบบนี้นะครับ ใครรู้แนะนำได้นะครับ นี้เป็นคะแนนช่วงท้ายนะครับ ไฟล์มีปัญหาเลยเอาแบบนี้มาให้ดูแทนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน หนึ่งหมื่นสองพัน แต้ม จะได้อะไรกันบ้างนะ ยังดีนะครับ มีแมวมูลได้มาที่เหลือก็เกลือเกลือนะครับ สำหรับผม มูลเมรอนก็ออกจริงนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ แต่ก็ยังมีนะแต้มหมื่น แต่ได้ของโคตรเกลือ